มาเริ่มต้นทันข้าวเช้านี้กับเรื่องราวของการทำความดีกันดีว่านะครับผมอยู่กันเทสุราษฎร์ธานีนี้แหละที่อำเภอดอนซักนะครับจัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานให้กับจิตอาสาในพื้นที่นะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและก็เน้นย้ำถึงความสำคัญของการปฏิบัติหน้าที่เพื่อส่วนรวมนะครับ เทศาลาประชาคมเทวการอำเภอดอนซักจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับนายเลอพงษ์ส้วนสร้างนายอำเภอดอนซักในฐานะประธานศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอดอนซักครับเป็นประธานในพิธีมอบหมวกและก็ผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทานให้กับประชาชนจิตอาสาพระราชทานจำนวนห้าสิบคนจากตำบลดอนซักตำบลชลครามตำบลชัยครามและก็ตำบลปากแพรครับ
และก็ภายหลังจากการมอบสิ่งของพระราชทานค่ะท่านในอำเภอดอนซักท่านก็ได้ให้โอวาทกับจิตอาสาโดยได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการปฏิบัติหน้าที่จิตอาสาโดยความเหมาะสมถูกต้องเสียสละและก็อุทิศตนตามกรอบแนวทางการเป็นจิตอาสาพระราชทานที่ดีพร้อมทั้งได้กล่าวถึงการขับเคลื่อนกิจกรรมจิตอาสาในรูปแบบต่างๆการสนับสนุนให้จิตอาสาทำกิจกรรมที่หลากหลายนอกเหนือจากการทำความสะอาดค่ะเช่นว่ามีการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติการช่วยเหลือประชาชนการทำความดีด้วยหัวใจตลอดจนเชิญชวนจิตอาสารวมกิจกรรมที่จัดโดยศูนย์บริการจิตอาสาค่ะ
โดยพิธีนี้นะครับก็จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและก็ปลูกฝังจิตสำนึกของการเป็นจิตอาสาเพื่อประชาชนและก็รวมสร้างสังคมแห่งการช่วยเหลือเกื้อกูลอย่างมีคุณภาพโดยจิตอาสาพระราชทานก็คือผู้ที่ว่าเสียสละและก็ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจนั่นเองนะครับอืม
เราจะเห็นจากไล่ๆงานที่ผ่านมาค่ะจิตอาสาพระราชทานถือได้ว่าเป็นกำลังหลักก็ว่าได้พี่บวินนะในการช่วยเหลือเวลามีกิจกรรมต่างๆนั่นเองนะคะ
ครับ อืม